สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่เกม overwatch สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาดูฮีโร่ที่ rework มาใหม่นะครับ แล้วก็มีคนเนี่ยค่อนข้างถามมันเข้ามาเยอะเลยว่าสรุปแล้วมันเล่นยังไงนะครับสำหรับ Sombra นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า Sombra หลังจาก rework มาแล้วนะครับ มันจะมีวิธีการเล่นยังไงบ้างนะฮะคือเข้าเรื่องอย่างเร็วเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีทางด้าน
In my world, there are no secrets.
ของ ที่เล่นให้ดูก่อนนะครับหมายถึงหมายถึง clarify พวก ability ต่างๆนะครับ รวมถึงจะมี gameplay ตามมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่ส่วนแรกกันก่อนเลยก็คือส่วนของ
Ya volví.
ability นะครับที่เปลี่ยนมาใหม่เนี่ยที่คุณต้องรู้ก่อนเลยนะครับ คือสมมุติว่าเวลาที่คุณกำลัง wind walk อยู่นะครับ อันนี้คือผมเพิ่มเติมจากที่ผมไม่ได้บอกไปนะ ในคลิปอัปเดตล่าสุดที่ผมลงไว้ให้นะครับ ก็เวลาที่คุณ hack นะครับ ถ้าเกิดคุณ hack ระหว่างที่คุณหายตัวเนี่ย มันจะยกเลิกนะ ครับ
Ay, you're mine now.
เออมันจะไม่เหมือนอันเก่าแล้วที่คุณหายตัวอยู่แล้วก็ hack ได้นะฮะ อันนี้ก็ข้อหนึ่งแล้วนะครับ ข้อสองคือคุณอย่าลืมว่ามันยัง hack ยาได้เหมือนเดิมนะฮะ
Systems hack.
<laughs> เออ อันนี้หลายคนจะลืมไปแล้วนะครับ มัวแต่ไป hack ศัตรูอย่างเดียวนะครับ hack ยา hack ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยไม่หายไม่หาย stealth ด้วยนะครับ เห็น ไหม
You're mine now.
เออ ก็คือจะเป็นรูปแบบเดิมนะครับสำหรับอันนี้แล้วก็ที่ผมไม่ได้พูดคือเรื่องของสกิล Translocator นะครับ ส กิลที่เราปาตรงนี้เนี่ย
¿Qué tal?
มันจะลด cooldown ของสกิลเอ่อ Wind Walk ด้วยนะครับ สกิลล่องหนเนี่ยคุณดูนะ ปกติมันจะ สามจุดห้า วิใช่ไหม แล้วถ้าคุณปาไปครับ
Meh, that party was boring.
เห็นป่ะ มัน Wind Walk เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่คุณใช้สกิล Translocator เนี่ย ลด cooldown แล้วทำให้ตัวละครเราหนีได้ง่ายขึ้นด้วยไง ถ้าเราหนีธรรมดา เงี้ย ยิงยิงเสร็จเราหนีธรรมดาเดินเนี่ย
Did I scare you?
อีกตั้ง สามจุดห้า วิกว่าจะหายตัวถูกไหม แต่ถ้าเกิดคุณยิงเสร็จปุ๊บ อย่างนี้เลย คุณยิงเสร็จปุ๊บคุณโดดปา
Catch you later.
ปึ้ม Wind Walk ไวกว่านะครับ ฉะนั้นอันนี้คือเอาไว้ใช้หนีเลยนะฮะ ซึ่งเทคนิคที่ผมจะแนะนำให้ใช้ก็คือการปาขึ้นฟ้านะครับแบบนี้
¿Me extrañaste?
ยิงเสร็จปุ๊บคุณฆ่าได้แล้ว ปาขึ้นฟ้าครับ โอกาสนี้เนี่ยพอคุณตกมาที่พื้นทีนึงตัวคุณจะหายตัวไปแล้วนะครับ โอกาสที่ศัตรูจะยิงคุณทิ้งได้เนี่ยมีน้อยมากๆนะครับ คือเขาต้องแม่นหน่อยที่จะยิงคุณแบบบนอากาศได้นะครับ มันก็ดีกว่าการที่คุณปาแบบตรงๆนะครับ หรือไม่ก็ปาแบบ ว่าหลบมุมไปเลยนะครับ
¿Qué tal?
แบบเนี่ยหลบมุมแบบนี้ก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
Gotta go.
อันนี้เนี่ยต้องฝึกใช้เลยแหละนะครับสำหรับสกิล Translocator เนี่ยผมแนะนำเลยว่าต้องฝึกใช้จริงๆนะครับ แล้วก็คอมโบหลักเวลาที่เราเล่นนะครับ สมมุติว่าอยากจะฆ่าสักตัวหนึ่งคอมโบหลักที่เราใช้คือการ hack ก่อนนะครับ
Ay,
แล้วก็ไวรัสแล้วก็ยิงนะครับ
Kudos for trying, Way.
คอมโบ เนี่ยจะฆ่าศัตรูได้ไวมากนะครับ โดยเฉพาะพวกตัวละคร sniper หรือว่าตัว support ที่อยู่คนเดียวนะครับ ไวโคตรๆจริงๆ เนี่ย
You're mine now.
ถ้าจะให้ดีนะครับ
I'm untouchable.
ในเมื่อเอ่อที่ผมจะเติมเพิ่มเติมให้นะครับ คือสกิลไวรัสเนี่ย มันเป็นสกิลที่เป็น projectile นะครับ คือมันยิง แล้วมันก็จะมีระยะเวลาการเดินทางนิดนึงถูกไหมนะครับ
And I'm back.
ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันโดนชัวร์ๆเนี่ย ก็ควรจะอยู่ใกล้ๆศัตรูหน่อยนะครับ แบบนี้
Systems compromised.
เนี่ยมันจะมีโอกาสโดนสูง กว่านะครับเออถ้าเกิดคุณอยู่ไกลระยะประมาณนี้เท่าเดิมใช่ป่ะ
I'm coming in hot. ¿Me extrañaste?
มันอาจจะ
Systems
หลบได้ง่ายกว่า อันนี้ผมแนะนำเฉยๆนะ เวลาเล่น Sombra นะครับ หลักๆเลยวิธีการก็คือเดินไปข้างหลังศัตรูครับ แล้วหาศัตรูที่อยู่คนเดียวนะครับ ทำการแฮกเขาครับ
Somebody call. You're mine now.
ปา ไวรัสยิงยิงยิงแล้วก็โดดหนี
No te
อันนี้คือพื้นฐานสุดๆเลยนะครับทำให้ตัว Sombra เนี่ยจะกลายเป็นตัวละครที่เหมือนเป็น assassin อะนะครับ มันเหมือนเป็นนักนัก flanker ตัวตัวยงเลยแหละเนี่ยฆ่าเสร็จก็โดดออกแค่นี้เลย สกิลมีเท่านี้นะครับที่ปรับมาใหม่สำหรับเรื่อง ability ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู gameplay กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงในการเล่นจริงๆนะครับ ไปดูกันเลยมานะครับ ก็เป็นด่านนี้นะฮะที่เราเล่น Quick Play นะครับ ก็จริงๆแล้วสำหรับด่านนี้เนี่ยด่านที่เป็น Flashpoint นะครับ ต้องบอกว่ามัน Sombra เนี่ยคือโคตรเหมาะกับ Flashpoint เลยดีกว่าเหมาะมากๆเลยนะฮะค่อนข้างเข้ากันทีเดียวจากที่ผมเล่นมานะครับ คือโชคดีได้ด่านนี้ด้วยก็เลยได้โชว์แบบเต็มๆนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยเริ่มต้นเลยนะครับ ก็พยายามหาศัตรูแนวหลังนะครับ เพื่อที่จะไปฆ่านะครับ เนี่ยก็ค่อยๆเดินไปก่อนนะครับ หาแนวหลังครับ หาแนวหลัง เพราะว่าตัวละครเราเนียนไง เราก็ใช้ตัว translocate ใน translocator ในการเคลื่อนที่นะครับ ที่ผมดูเพื่อนก่อนผมเห็น Tracer ปุ๊บเนี่ย McCree อยู่คนเดียวใช่ป่ะ hack ไวรัสยิงแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวจริง อันนี้หลบ Widow แล้วนี่เกือบเกือบตาย อันนี้พลาดเอง แต่ปุ๊บตัวไหนอยู่คนเดียวมา อยู่ไหนอยู่คนเดียว เนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลเกินไปเห็นป่ะไวรัสอ่ะมันจะปาไม่ค่อยโดนนะครับ อันนี้ต้องระวังหน่อย แต่เราสามารถป่วนแนวหลังได้เรื่อยๆอ่ะบอกตรงๆนะครับ รอจังหวะเขาอยู่คนเดียวก่อนอุ้ยอืมคิริโกะมันเห็นเรา คิริโกะมันเห็นเออแต่มันจะไม่ได้หนีง่ายแบบเมื่อก่อนนะนะครับ มันจะมันจะหนียากขึ้น เพราะว่าเวลาที่เราเอ่อต่อสู้เนี่ยมันไม่มี translocator เป็น backup แล้วไง ปกติคุณจะแบบยิงยิงยิงแล้วคุณก็ warp กลับใช่ป่ะ แต่เนี่ยคือคุณต้องดูว่าถ้าเกิดว่าจังหวะเนี่ยไหนที่คุณสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ คุณต้องปา translocator เผื่อไปเลย เข้าใจไหมฮะ เหมือนปาแล้วว่าปาไปก่อนอ่ะ เพื่อให้ตัวละครเรามัน warp หนีทัน ถ้าเกิดเราปาทีหลังเนี่ยไม่ทันแน่นอนนะครับ นี่เราก็กลับมาตี Doomfist นะครับ คือเราก็ยังเก่งกับ Doomfist เหมือนเดิมนะ เราอย่าลืมว่าสกิล hack เราก็ยังมีประโยชน์มากๆในการที่จะขัดสกิลศัตรูได้นะครับทำเนี่ยมันทำให้ Sombra มีวิธีการเล่นที่หลากหลายขึ้นมากเลยนะครับ นอกจากการ hack เพื่อทำ damage จากสกิลไวรัสแล้วเนี่ยก็ยังมี hack ที่เป็นอันเดิมเหมือนเดิมเลยนะ ตัดสกิลได้หยุด ultimate ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ดูนี่เอออันนี้โดน Widow ยิงนะครับ อันนี้หาจังหวะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ พยายามที่จะมาช่วยเพื่อนแต่ว่า เอ่อไม่ได้ไปล้วงหลังนะครับ ทีนี้ก็เลยมีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อยนะครับ เกมก็จะเปลี่ยนกันเล็กน้อยนะ นี่แท้งเราออกนะครับ ก็เลยรอก่อน รอก่อน ช่วงนี้มีอะไรมากนะครับ ชิวๆไปนะครับ พยายามหาตำแหน่ง พยายามหาตำแหน่งด้วย เพราะว่าเราเราเนี่ยฟรีครับตัวไหนมา นี่นี่ข้อนี่ข้อดีด้วยเห็นป่ะ เราสามารถ ping ศัตรูได้ตลอดเวลาว่าอยู่ไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วเราก็จัดการจัด McCree เลยดิ เออ นี่เยียนครับ ถ้ามี Sombra อยู่ในทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่าอยู่คนเดียวเด็ดขาดเขาเรียกว่าอย่าอยู่คนเดียวเลยคืนนี้ ฉันดูแลข้างกายนะครับ ไม่งั้นจะโดน Sombra hack ฆ่ารัวๆ บอกตามตรงนะฮะ เนี่ยคอย ping เนี่ยดูวิดีโอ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 อ้าวเป็นไม่โดน อันนี้พลาดเพราะว่าศัตรูมาข้างหลังเต็มเลยนะครับมัวแต่ดูข้างหน้า ก็เลยนอนตายแบบงงๆ อันนี้พอยแรกเหมือนจะยากอยู่นะครับ เพราะแท้งเราเพิ่งจะเพิ่งจะเข้าเกมเองนะ
I don't think so. Attack the objective.
อืม ซึ่งข้อดีของ Sombra มากๆในในด่านประเภท Flashpoint นะครับ คือมันไปถึง point เร็วนะครับทำให้เรามีโอกาสที่จะ contest ได้มากขึ้นนะฮะ เนี่ยศัตรูตามเราหาไม่เจอหรอก เฮ้ยวิโดโอ้ยแม่งโดดขึ้นไปก่อนนะครับ ไม่งั้นนะ ไม่งั้นนะหลบหลบมาหลบมาอ่ะอนายังไงอนาอนาเออบาไวรัสก่อนเลย ulti แม่งเลยแล้วกัน นี่ห้าวจัด แต่ว่าอันนี้ point แตกแล้วนะครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าอันนี้นี่ผมเอาบอกตรงๆผมยังไม่เซียนนะ ดูดู damage ดิ ผมรู้สึกว่า damage ผมมันยังน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่าเอ่อเวลาเล่น Sombra จริงๆเนี่ย เหมือน damage มันไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วอะในใน Sombra ที่ปรับมาใหม่นะ เพราะว่ามันจะแบบเน้นฆ่าได้หรือไม่ได้ไปเลยอะ เออ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้อันนี้ผมแค่แนะนำเทคนิคเบื้องต้นเฉยๆนะ ถ้าใครมีเทคนิคอะไรที่จะเอามาแชร์ก็บอกผมได้แล้วกันนะครับ ว่าแบบว่า เอ๊ะเล่นยังไงให้ Sombra มัน damage เยอะๆนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามหานี่ sniper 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 เอาเพื่อเรายิงไปก่อนไงไปยิงไปก่อนเราก็เลยตามมาอนาอยู่ไหนจ๊ะ อยู่กับอยู่เปล่า รอเพื่อนครับ รอจังหวะนิดนึง เอาแต่ hack ผิดตัวไง hack ผิดตัว เนี่ย แล้วก็หลบไปหลบมาได้นะครับ อันนี้ผมพยายามหาอยู่ว่ายามันอยู่ไหนวะ นึกไม่ออก แล้วก็นี่มาตีแม็กคีไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ย แวบไปแวบมาแวบไปแวบมา เออ จังหวะนี้ไม่ค่อยดีนะ จริงๆเมื่อกี้ผมเห็นเพิ่งเห็นว่าอานามันเลือดเหลือน้อยมากเลย ถ้าเกิดว่าผมฆ่าอานาก่อนเมื่อกี้อาจจะได้นะครับ นี่มาย้อนดูถึงรู้ไง นี่แฮกยาซะหน่อยนะครับ ขอเติมเลือดนิดนึง แล้วก็ดูมฟิตเหรอปาไม่โดนเงี้ย อะไรวะ เฮ้ย ต้องฝึก ต้องฝึกนะ ไอ้ skill ไวรัสเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ปาง่ายๆทีเดียว ทีนี้พอเราได้จังหวะเราก็เลยอ้อมซะหน่อยนะครับ จัดการตัวที่มันอยู่คนเดียว ไหน วีดงวีโดอะไรอยู่ไหม วีโดตายแล้ว โอ้เพื่อนอยู่กันหมดเลยรอๆกันครับ นี่คิริโกะปาปาเสร็จปุ๊บเรากลับมาอีกทีนึง กลับมาหาเพื่อน กลับมาเพื่อนยิงสู้ต่อ เฮ้ย ดูม ดูม แฮก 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 ปาไวรัสอีก เอาดี damage แรงอะ damage แรงอยู่ อื้อ หัวทิ่ม หัวทิ่ม นะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องลงหลังอย่างเดียวนะฮะ มีจังหวะไหนที่ช่วยเพื่อนได้เนี่ยก็ปลอดภัยไว้ก่อนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยต้องมีตัวละครแท้งอย่างเงี้ย อย่างลิงเนี่ยดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะเรียกว่า อุ๊ย
Échappe à mon regard.
เรียกได้ว่าไปทำทำงานไปด้วยกันได้ดีนะ ถ้าเกิดมีลิงหรือว่าดีว่าไงที่คอยเข้าตามตามเราเนี่ย เราจะปิดคิวได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครเรามัน mark ได้ไง มัน mark ได้ว่าจะฆ่าตัวไหน คุณ hack ปุ๊บ คุณปาไวรัสอีกทีนึงเนี่ย มัน damage แรงมากๆอ่ะ เออ ศัตรูอาจจะแบบ heal ไม่ทันเลยก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ผมมี ulti แล้วนะครับ ก็เลยหาจังหวะดูก่อน โอ้แต่ว่าไม่น่าดีแล้วอันนี้ อันนามานะอืมปาโดนแล้วปาโดนแล้วยิงยิงโอ้โหหลับ เวน จบเลยอย่างนี้ เสียดายเมื่อกี้อีกนัดเดียวก็ตายแล้วอานา อ่ายาวๆบอกเลยด่านเนี้ย ยาวๆเนี่ยดูนะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะไม่รู้ไม่รู้ contest ทันหรือเปล่า แต่จริงๆปกติ Sombra เนี่ยมัน contest ทันนะครับมันวิ่งเร็วมากเลยไงนี่ไงทันเห็นป่ะเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดปุ๊บโผล่มา ulti ปึ้ง อืมบันเทิงเรียบร้อยเก็บไปสองตัว ว้ามาอีกทีนึง hack แล้วอันนี้คือลืมว่า hack แล้วจะไป hack ต่อได้ยังไงเออ
Friends, right?
อันนี้เห็นป่ะคือข้อดีของ Sombra ที่สุดแล้วในโหมดเนี้ยจริงๆ Flashpoint เนี่ย คือแม่งแบบโคตรดีอ่ะ มันทำให้คุณไปแตะ point ทันแล้วก็แบบเล่นได้เยอะอ่ะแต่ว่าวีโดไงวีโดไงเออเอาปลาไม่โดนไม่เป็นไรปลาไม่โดนไม่เป็นไรอืมอืมอืมมันก็ยังน่ารำคาญกับ sniper อยู่ดี
Charging up.
อืม
Thanks, I needed that.
รอดูรอดู เก้าสิบหกเปอร์ ไม่น่าทันป่ะไม่ทันไม่ทันเนี่ยพอลิงเข้าปุ๊บเราก็ตามไงเราก็ตามน้ำเออตามน้ำลิงง่ายๆเลย สวยงามอืมอันนี้หัวทิ่มนะครับเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าคุณ เข้าหนักๆเนี่ยต้องลองดู translocator ดีๆนะจังหวะไหนที่ควรกระโดดออกก็คือต้องต้องรีบใช้ก่อนเลยเออใช้ล่วงหน้าเลยไม่งั้นก็จะตายแบบเมื่อกี้นะครับ <laughs> เออไปไปไป เราได้แท้งมาใหม่นี่แจ่มไปเลยนะครับลิงเราเอาอยู่ไงลิงเราเอาอยู่ โดดมา เสร็จปั๊บนี่รอรอ นาเอ้ยคิริโกะโอ้ยเพื่อนเราเยอะเพื่อนเขาเยอะผมยังไม่ค่อยอยากเข้าตอนนี้รอลิงก่อนรอลิงก่อนรอลิงมาแล้วรอลิงรอรักเออปาอานาก็ได้ปาอานาก็ได้เสร็จปุ๊บลิงตีตัวไหนกูตีด้วยกูตีด้วยอืมแม็กคีแฮกดูฟิตอีกหนึ่งที ปาไวรัสใส่ เออก็ไม่เบาไม่เบาบอกเลยนี่ปาหลบก่อน แหม สบายนะครับรอลิงไงเราเราไปยืนตำแหน่งไว้แล้วก็ รอลิงรอรักนะครับ
Ultimate is charging up.
ดูดิ elimination ผมสิบเจ็ดแล้วอะเพราะว่าขึ้นไปเยอะเลยเนี่ยคอยปิงตัวมาทางนี้นะตัวมาทางนี้นะเราดูก่อน sniper ยังไง sniper ตรงนี้ผมเอาคิริโกะป่ะคิริโกะป่ะล่ะคิริโกะป่ะล่ะเออเอ้ยมันมี clean ว่ะมันมี clean มันน่าจะ warp หนีไปแล้วหนีไปแล้ว เต็งเป็ด คิริโกะนี่ฆ่ายากอยู่แล้วนะครับเอาจริงๆอะนะ วันนี้ผมจ้องอยู่ไงผมจ้องอยู่กับมาตรงไหนเราลิงมาทางไหนไปทางนั้นเอาแต่ว่าลิงกูไม่โดนกูกลับละกูกลับเออเฮ้ยมันอาจารย์ตะกาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว wind walk ไม่ได้ wind walk ไม่ได้ปากลับเข้า point ก่อนเออปากลับ point โอ้ยเกือบตายแฮกดูมเออ เจอ Widow เปิด ulti ไปนะครับ ก็จบอยู่ จริงจบเจ้าอยู่
E M P is almost ready.
แต่แค่ตอน ultimate แหละนะครับ ปกติแล้ว Widow สู้ Sombra เนี่ยค่อนข้าง
My ultimate is almost charged.
ยาก มากนะครับ เว้นแต่คุณแม่นจัดแม่นจริงนะครับโผล่มาปุ๊บ hack เสร็จแม่งยิงหัวกูโป้งอะไรเงี้ยเออนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งไปหาตำแหน่งต่อเอ้ยอันนี้กูโดนมาแล้วเมื่อกี้ไม่ไม่หลงกลแล้วนะครับถ้าอยากให้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะให้หายตัวไวๆนะครับก็อย่าลืมปา Translocator ได้ทีนี้ผมดูจังหวะตรงนี้แล้วผม mark เพื่อนแล้วเฮ้ย Widow ดีกว่า Widow ดีกว่าไงเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบอ้าวแต่เดี๋ยวโดนหลับ เฮ้ยอันนาเนี่ยมันหลับกูจริง แย่แล้วลิง ลิง โอ้ โอ้ลิงเราตาย
Not done just yet.
แต่ว่าเนี่ยครับสถานการณ์แบบนี้นี่คือ
Hey, come here.
อีกแล้วครับมาแล้วครับ Sombra จะคลัชอีกแล้ว
Panda.
เราเดินมาครับ
E M P charged.
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครเห็นก็ว่า point นี้ต้องแตกแล้วป่ะ เออแต่ว่ามันมีผมอยู่ไงมันมีผมอยู่อ่ะมันจะแตกได้ไงเราเดินมานี่เลยครับเราหลบกับดักก่อนหนึ่งทีแล้วก็มาที่ point ครับ
The E M P.
เราดูทีมก่อนเราดูทีมก่อนอ่านดูแล้วทีมมาแล้วทีมมาแล้วเอาลิงเอาเลยนี่กู อี เอ็ม พี ไวรัสมาอืมปรึ๊ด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 เอาดิจุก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 เละหมดอะตรงเนี้ย เพื่อเราจัดไปสองแล้วไงสบาย โอ้โหเนี่ยครับ บอกแล้วมันแบบมันโคตรดีอะในด่านเนี้ยมันโคตรดีจริงๆอะ เออ Sombra นี่ผมแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเจอด่าน Flashpoint นะครับเล่น Sombra เนี่ย work สุดๆ จากที่จะแพ้นะครับกลายเป็นพลิกกลับมาได้เลยไง เก้าสิบสองเปอร์แล้ว อันนี้ Doomfist ทันปะวะอ๋อไม่ทันไม่ทัน Doomfist ไม่ทัน เออ Doomfist ไม่ทันก็จบข่าวดีครับ <laughs> กลับไม่ได้กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ไป ไป point หน้าต่อนี้มาโอ้ยโหเกือบเห็น โดป่ะวิโดป่ะโอ้ไม่ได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 ้ตายตายตายเยอะจัดเยอะจัดโอ้ยยืยมือมืออันนี้โลกโลกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายตายโอเค โอ้โลกจัดเมื่อกี้ นะอันนี้เราย้าย point กันแล้วนะเพื่อนไปเถอะเพื่อน
Hey, dude.
<laughs> ไปนู่นแล้ว point ไปอยู่นู่น
For you to do.
แหมไอ้ด่านนี้บางคนชอบไล่ฆ่ากันเพลินไง ต้องระวังหน่อยอ้าวแต่แม็กคีอยู่คนเดียวเหรอแม็กคีอยู่คนเดียวอ่าเพื่อนเราเพื่อนเราจัดไปแล้วโอ้ยดูมันมาด้วยนี่หว่าดูมาด้วย อืมยิงหน่อยยิงดูมหน่อย แต่พวกเราหลบก่อนนิดนึงครับรอ skill hack เรามา hack เรามาแล้วก็สู้ต่อได้ไงเอาไวรัสไปอีกหนึ่งที ติดไวรัสปุ๊บปลาหลบมาเอ้ยทำไมเจอมอยล่าตรงนี้วะเนี่ยมอยล่าอยู่นี่ได้ไงโอ้ยหลบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตาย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 โอ้โอ้มัวมัวอยู่มัวอยู่มัวอยู่ปลาขึ้นหลบข้างบนก่อนออกจากความวุ่นวายออกจากความวุ่นวายเสร็จปุ๊บเห็นวิโดเห็นวิโดต้องตามตามบอกนี้บอกนี้เราเป็นคู่แค้นเราเป็นเราเป็นคู่กรรมเอาลิงมาด้วยก็สบายดิอย่างงี้เอาแม็กคีเลยแม็กคีเลยไปวิโดต่อวิโดต่อ อืม
Está veneno ahora.
เอ้ย โอ้โห จะ hack จะ hack มอยล่า จะจะยกเลิก ulti มัน ไม่ได้ อืม มัน ไอ้นี่จริงๆว่ะ หลบมา หลบมา นะครับ
¿Qué tal?
พยายามใช้ Translocator เคลื่อนที่บ่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวละครเรามันไม่ มันไม่นี่แล้ว มัน มันไม่ตาย มันไม่ตายยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ฉะนั้นก็พยายามใช้หลบเอาด้วยนะครับ โอ้ย ไม่ทันเลย คิริโกะทำไร อืม แจม ห้าสิบเอ็ด เปิดแล้ว เอ้ย ทำไมมันมีเปิดเผย อ๋อ มันน่าจะ ulti เมื่อกี้น่าจะ ulti วิโด มอยล่า เอ้ย มอยล่าไปไหน มอยล่าจะหนีไปไหนจ้า เออ เพื่อนเรามาด้วยสบาย ดีแล้วก็ แปดสิบ เปอร์ละ ไฟสุดท้ายนะครับ มา
My ultimate is ready.
ulti เราก็มีนะครับ ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ มา เอาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะ รอลิงมา รอลิงมาก่อนปุ๊บ อืม ulti ไปเลย คิริโกะ โอ้โห เรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับเกมนี้ เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นตัวละครที่แบบว่า นะ เป็นตัวนักฆ่าที่ดีมากนะครับ ปรับมาใหม่เนี่ย ถือว่าเล่นสนุกมาก แล้วก็มันแบบโอเคอ่ะ เออ มันโอเคอ่ะนะครับ แล้วก็เป็นฝันร้ายของ support แล้วก็ sniper นะครับ ใครที่ เอ่อ คิดว่ามันจะอ่อนลงนะครับ บอกได้เลยว่าคิดผิดนะครับ เก่งจัด Sombra เก่งจัด ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หวังว่าจะได้เป็นแนวทางในการเล่น Sombra ที่เอ่อเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเล่น Sombra ยังไงก็ลองดูคลิปนี้แล้วน่าจะเข้าใจวิธีการเล่นของ Sombra มากขึ้นนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่โกงที่สุดหรือว่าเก่งมากๆอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นกับทีมที่มีการสื่อสารกันเยอะๆนะครับ หรือว่าศัตรูเนี่ยไม่ได้แบบว่าอยู่ห่างกันมากนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวละคร Sombra เนี่ยมันไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นโซโล่แบบนี้นะครับ แบบไปเล่น quick play ไปเล่น rank ที่มันมีแบบว่าต่างคนต่างเล่นนะครับ โอกาสที่คุณจะได้ฆ่าศัตรูแบบนี้เนี่ยมันจะมีสูงมากๆนะครับ ยังไงก็ลองปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาก่อนทุกคน